ทำบุญกับพระทำไมไม่ได้ผลใหญ่ ถาม ทำไมทำบุญกับพระดีแล้วถึงได้ผลใหญ่ครับ เหมือนกับต้องลำเอียงหรือเจาะจงเลือกพระเสียก่อนถึงจะน่าทำทาน รู้สึกไม่ค่อยดีนัก แบบว่าโลภโลภอย่างไรไม่รู้ อีกอย่าง พระดีสมัยเนี้ยไม่ใช่หากันง่ายๆ ถ้าเกิดอยากทำบุญกับพระดีขึ้นมา จะให้ไปที่ไหนได้ ตอบ คล้ายกับเราตีค้อง เราใส่แรงตีไปเท่ากัน แต่ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางของค้องกว้างขึ้น เสียงก็จะดังขึ้น นี่เป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะตัดสินได้จากความชอบใจของเราเอง ว่าเพื่อความยุติธรรมแล้ว ค้องใหญ่ค้องเล็กควรตีแล้วดังเท่ากันเสมอไป คุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนตระหนี่ถี่เหนียวหรือชมชอบการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นมากๆเนี่ย มองด้วยตาสัมผัสด้วยใจ แล้วรู้สึกถึงความอึดอัด คับข้อง แคบจำกัด พรรณนาเป็นคำพูดให้หมดจดไม่ถูก แต่คุณก็รู้สึกได้ และนั่นเป็นที่มาของคำว่า คนใจแคบ หรือจิตใจคับแคบ ในทางตรงข้ามสำหรับคนเอื้ออารี มีน้ำใจคิดอนุเคราะห์ผู้อื่นเป็นนิจนั้น มองด้วยตาสัมผัสด้วยใจแล้วจะรู้สึกถึงความสบาย โปร่งโล่งกว้างขวาง รู้สึกได้แต่จารณัยไม่ถูกเช่นกัน นั่นเองเป็นที่มาของคำว่า คนใจกว้าง หรือจิตใจกว้างขวาง ถ้าเราทุ่มบุญลงที่คนใจแคบ บุญย่อมไม่ส่งเสียงดังนักให้ผลไม่กว้างไกลนัก แต่ถ้าประเคนบุญลงในคนใจกว้าง บุญย่อมส่งเสียงดัง และขยายใหญ่กว้างไพศาลเกินกว่าจะคาดคิด ด้วยความรู้สึกธรรมดาธรรมดา เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น ใจท่านกว้างกว่าคนใจบุญทั่วไป ไหนจะใจใหญ่สละเพศฆราวาสมาอดมื้อกินมื้อไหนจะต้องมีจิตที่สะอาดด้วยกรอบของศีลถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ไหนจะมีโอกาสผนึกจิตเป็นปึกแผ่นจากการอบรมสมาธิชั้นเลิศ ไหนจะมีวาสนาสูงส่งขนาดพัฒนาปัญญาไปสู่ความพ้นทุกข์พ้นภัย มีใจเป็นเมตตาอันไร้ขอบไร้ประมาณ ดังนั้น ความจริงที่ไม่อิงความเชื่อของใคร ก็คือทำบุญกับพระดีนั้นได้ผลกว้างจริงอันนี้ขอให้แยกไว้เป็นประเด็นหนึ่ง แต่ยังมีความจริงอีกประการหนึ่งที่ควรพิจารณาไว้ด้วย นั่นคือถ้าเจาะจงทำบุญกับพระเพียงเพราะเห็นว่าจะได้ผลมาก อันนั้นจัดเป็นความละโมบเป็นความโลภชนิดหนึ่ง ผลที่ได้นั้นอาจไพศาลจริงแต่คุณจะติดนิสัยลงทุนต้องได้กำไร ให้ไปต้องได้คืนมา หรือจะพูดง่ายๆว่าเพาะเชื้องกไว้กับใจโดยอาศัยพระเป็นที่ตั้งก็ได้ แล้วอย่างนั้นควรทำอย่างไร ก็ควรจะให้ด้วยความเข้าใจครับ ว่าทำกับพระดีนั้นย่อมได้ผลดี ย่อมมีอานิสงส์เป็นอเนกอนันต์จริง และควรทำให้มากที่สุดเท่าที่โอกาสและฐานะจะเอื้ออำนวยด้วย แต่ขอให้ทำด้วยความเคารพพระ และประสงค์จะให้ท่านอยู่ดีมีสุขเพื่อสืบทอดพระศาสนาต่อไป พูดง่ายๆคือมีจิตอนุเคราะห์ท่านเป็นหลัก ไม่ใช่กะลงทุนเอาผลกำไรคืนเป็นที่ตั้ง อย่างนี้คุณจะไม่รู้สึกผิดหรอกว่าที่ทำกับพระเพราะหวังผลใหญ่ตอบแทน อีกประการหนึ่งถ้าแน่ใจว่าคุณทำทานครบวงจรอยู่แล้วสัตว์ทั่วไปก็ให้ คนยากคนจนคนชราอนาถาก็ให้ พ่อแม่พี่น้องก็ให้เพื่อนสนิทมิตรสหายก็ให้ นั่นแสดงว่าน้ำใจคุณกว้างขวางเกินขอบจำกัดคับแคบไปแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วว่าอยากทำบุญกับพระหมายถึงกำลังโลภจัด ส่วนปัญหาที่ว่าจะหาพระดีได้จากไหน ของแบบนี้ต้องทำเหตุที่ตัวเราด้วยครับ ใจเราส่งคลื่นอย่างไร ก็สามารถจูนรับคลื่นทำนองเดียวกันได้อย่างนั้น คุณทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาได้เพียงใด ก็จะมีสัมผัสที่บอกตัวเองได้ว่า พระรูปใดสูงกว่าคุณ พระรูปใดเป็นพระเพียงเครื่องนุ่งห่ม พระพุทธเจ้าตรัสแนะไว้ข้อหนึ่ง คือควรทำสังฆทานด้วยจิตไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ขอให้อยู่ในวัด ขอให้มีความสำรวมอยู่บ้างเถิด ข้างในท่านจะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของท่าน เรื่องของเราคือมีจิตคิดถวายทานแด่หมู่สงฆ์โดยไม่จำเพาะเจาะจงก็แล้วกัน กระแสความเป็นหมู่สงฆ์นั่นแหละครับ มากพอจะขยายผลให้ใหญ่เกินประมาณในตัวเองอยู่แล้ว คุณยืนหน้าบ้านรอใส่บาตรพระไม่เลือกหน้าก็ถือว่าใช่แล้วครับ ไม่ต้องกังวลด้วยว่า หมู่พระที่เดินผ่านๆหน้าบ้านจะดีหรือไม่ดี รับรองว่าผลใหญ่ที่ได้แน่นอนเป็นอันดับแรกคือใจอันเป็นสุขเบิกบานนั่นเอง